เรามาดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ของพี่นวรัตน์นะฮะ อันนี้ของพี่กบ มาดูอีกแปลงหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ ลองมาดูนะฮะเราคุยดู โอ้โหนู่นนะฮะหัว นี่คุยดูแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ก็อายุเท่าเดียวกัน
เท่าเดียวกันเลยครับ
น้อยกว่าแปลงเมื่อกี้
นี่นะฮะ
ก็
ครึ่งวัน
นู้นเสร็จแล้วก็ย้ายมานี่
อันน้อยกว่าแปลงแรกนู่นอ่ะ อันนู้นมันปลูกตอนเช้าถึงประมาณสักบ่าย 2แล้วเขาย้ายมาลงแปลงนี้ครับ
แล้วก็มาลงแปลงนี้ต่อนะครับนี่นะครับ
ความสูง
ถือความสูงก็โอเคนะครับ2 เดือนกว่าๆแล้วก็หัวขนาดนี้นะฮะ นี่นะฮะหัวแบบนี้เลยโอ้โห
ต้องถ่ายมุมนี้นี่
นะผมดู
เหมือนกันหมด
โอ้ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมัน2 เดือนหน่อยนึง
2 เดือนกว่าสัก10 กว่าวันได้2 เดือน
2 เดือน10 กว่าวันก็ถือว่าโอเคนะครับบางที่เนี่ย2 เดือนกว่า3 เดือนมันยังไม่ลงก็มีครับ
บางที่มันร่องมัน80อะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนี่มันร่อง130มันคุมกันหมดแล้วอะพี่
ครับผม
บางเจ้าร่องมันแค่80แล้วก็ไม่ได้ใช้มันไม่คุมกันสักทีนะ
ครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับผมไม่ใช่เกษตรกรแต่ทีนี้ผมก็ได้มารู้จากเกษตรกร
อยากจะพาไปดูแปลงที่เขาไม่ได้ใช้
โอเคอ๋อมีใช่ไหม
เนี่ยเดินเข้าไป
อ๋อเดี๋ยว
ปลูกก่อนเรา
เราจะขอไปแอบดูที่แปลงที่ไม่ใช้แล้วก็ ถ่ายแบบ เปรียบเทียบดูสักหน่อยว่ากันครับ
ได้
เดี๋ยวเราไปแอบดูกันแล้วก็ เราก็ไม่ว่ากันนะครับครับครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดู ครับโอเค